น้องแบ๊วทีเด็ดเจ็ดสี สวัสดีค่ะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ
ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆพักยก ยี่สิบสี่ พักยกผู้สนับสนุนรายการนะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จด ไอ ดี ไลน์ไว้นะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ พักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวย พักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการขอบคุณค่ะ
เรทมวยเจ็ดสีล่าสุดนะคะ คืนวันพฤหัสนะคะ ที่หนูได้มานะ ตอนนี้เรทน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เอาตามที่หนูอัปเดตมานะคะ คู่ที่หนึ่งนะคะ มวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม สาย ซี คู่ที่หนึ่ง เรทเปิดไปที่มุมแดง สิทธิ์รักปอไผ่แดงเป็นต่อ สิบเก้า นะ วันนี้เจอกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทย คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ส่วนคู่สองนะคะ มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม สาย ซี คู่ที่สองนะคะ เรทเปิดไปที่มุมน้ำเงิน ต่อรองนะคะ ไปที่เป็กปตททองทวีนะ วันนี้เจอกับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยอยู่มุมแดงนะ ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่สามนะ ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์เจอกับแก่นอุบลพอหลักบุญ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ เรทเปิดไปที่มุมแดงเป็นต่อ สามสอง นะคะ ตอนนี้น่าจะขยับขึ้นมาอีกแล้วนะคะ จากที่หนูฟังข้อมูลมา แต่หนูก็เอาตามอัปเดตที่หนูได้มานะคะ เพราะหนูว่าทำหนูทำค้างไว้ไง ทำมาเรื่อยๆ มันก็เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนรายละเอียดในคลิปยาก หนูก็เลยเอาตามนี้เลยนะคะ ส่วนคู่ที่สี่ป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์ไฟท์เฟเธอร์เวทนะคะ เวทีมวยเจ็ดสีนะ เรทเปิดที่มุมแดง มุมแดง สิบเอ็ดแปด นะ โฟกัส แอสสันปะตอง เจอกับเดโชปอบริลักษ์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ค่ะ เรทเปิดไปที่โฟกัสเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด ก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ นะคะ เรทล่าสุด ณ เวลานี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หนูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงแบบ ไปเยอะจากตรงนี้นะ หนูจะมาใส่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ คู่ที่หนึ่งเริ่มแล้ว มวยรอบปูนเสือ สิทธิ์รักเจอกับยอดนาทีนะ เรทเปิดไปที่มุมแดงไปต่อ สิบเก้า นะคะ มุมแดงสิทธิ์รักปอไผ่แดงนะ เป็นมวยรุ่นพี่อายุ สิบแปด ปีสุดสูง เตี้ยกว่าน้องนะ คู่ต่อสู้ สอง เซนนะ เป็นมวยขวาครบเครื่องเหมือนกัน จังหวะเดินเปิดหน้าท้าชนขย่มตี มุมแดงมีเหลี่ยมจับขาหักเท หรือจับพลิกคู่ต่อสู้ได้ ให้ล้มทำลายจังหวะได้ดีนะ โดยเหลี่ยมนี้ เทบ่อยๆ นี่มองว่ามียุบมีช็อตนะ กระดูกมวยน่าจะดูดีกว่า ดูจากเปิดหน้าบวกกันกับคู่ต่อสู้ที่ชนะน็อกเข้ามาสู่รอบนี้นะ ไม่หล่นไม่ร่วง ตัวเล็กกว่าด้วยนะ มีข้อแขนแข็งแรง ล็อกรัดตี คีบคอคู่ต่อสู้นะ ตัวใหญ่ กดลงมาตีบ่อยๆ คู่ต่อสู้นี่มียุบจากสูงๆนะ เหลือตัวเท่ากันเลยนะ อาวุธหลากหลาย เหลี่ยมหักเทดีนะ วงนอกมีแข้งเตะนำทางหนักแรงนะ บนมีศอกรอสวนนะ กดคู่ต่อสู้ชนะน็อกเข้ามาได้นะคะ คู่ต่อสู้นี่สูงยาวนะคะ แล้วเป็นมวยที่เก่งนะคะ ไม่ใช่ไม่เก่งนะ เป็นมวยด้วยนะคะสามารถกดเข้ามาแล้วก็ตีจนคู่ต่อสู้นี่ยุบตัวเท่ากันนะคะวันนี้เจอกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะคะเป็นมวยรุ่นน้องอายุสิบห้าปีนะคะเป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดหน้าท้าชนขย่มตีทรงบู๊ดุดันมีหมัดต่อยแรงขยันต่อยคู่ต่อสู้ด้วยนะมองว่าน้ำหนักหมัดมีโอกาสนับน็อกคู่ต่อสู้ได้เหมือนกันนะเสียเปรียบแค่เป็นมวยรุ่นน้องนะได้สูงกว่าทรงมวยคล้ายๆกันนะแต่แดงดูหลากหลายกว่าน้ำเงินแลว่าระบบป้องกันตัวดูหลวมๆ ก็ว่าเหลี่ยมถูกหักเทจับขาทุ่มทิ้งเนี่ยมีล้มบ่อยๆให้เห็นก็เลยมองว่าดูเป็นรองเจ้ามุมแดงนะ กลัวจะแพ้เหลี่ยมนี้นะคะเพราะแดงมีเหลี่ยมจับขาทุ่ม คู่ต่อสู้ทิ้งเก่งนะคะแต่น้ำเงินถึงจะดูเป็นรองนะก็ยังมีหมัดต่อยแรงขยันบวกหมัดตลอดนะหนูมองว่าหมัดเขาหนักนะคะแล้วเขาออกตลอดเวลานะคะแยบเข้าหน้าแยบแยบแยบนะถ้าดวงดีออกหมัด โดนแบบจุดสำคัญนี่คู่ต่อสู้ก็หล่นได้มีโอกาสแพ้ น็อกสูงเหมือนกันนะคู่นี้นะมีหล่นมีร่วงทั้งคู่นะคะต้นๆนะถ้าต้นๆไม่มีกดหล่นร่วงกันนะคะปลายมาก็ ก็อยู่ที่แดงค่ะเพราะว่ากระดูกดีกว่าแต่ต้นๆนี่หนูมองว่าเปอร์เซ็นต์ หมัดก็หนักแรงเหมือนกันนะหนูก็แอบกลัวเหมือนกันนะคะ แอบชอบเหมือนกันนะหมัดเขาขยันออกด้วยแล้วก็หนักแรงเหมือนกันนะคู่นี้ออกชอบไปที่แดงค่ะ ก็มองไปตามเชิงนะคะอาจกินไปที่มุมแดงจะชนะด้วยการใช้เหลี่ยมจับขาทุ่มคู่ต่อสู้จับทุ่มจับเทหักทิ้งบ่อยๆนะคะน้ำเงินมีเสียทรงให้เห็นแน่นะคะโดนหักล้มบ่อยๆนี่มียุบมีหล่นนะเสียเหลี่ยมเสียทรงเสียคะแนนได้นะคะต้นๆนะ ลุ้นนะคะมีหล่นมีร่วงทั้งคู่นะคะหมัดก็หนักแรงศอกก็สวนดีนะคะหลากหลายทั้งคู่มุมแดงดูหลากหลายเป็นต่อกว่านะคะส่วนน้ำเงินนะคะมีหมัดหนักแรงหนูมองว่าหนักจริงนะแล้วน้องเขาขยันออกแรงด้วยนะแล้วแม่นด้วยนะใส่หน้าอย่างเดียวยับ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 นะ ก็มองว่าถ้ากินกันไปปลายนะแดงจะชนะลูกจับขาหักเทหักล้มนะคะเหลี่ยมนี้แหละจะชนะกันนะแต่เปิดไปที่แดงเป็นต่อสิบเก้าค่ะ แต่ต้นๆหนูก็มีแบบถ้าหนูมองว่า เจ้ายอดนาทีนะต้นๆไม่เหลี่ยมทรงที่ถูกจับทุ่มนี่ไม่หักไม่ล้มนะคะหนูอาจจะเป๋ไปที่เจ้ายอดนาทีก็ได้นะคะเพราะว่าเลทน่าจะเปิดเป็นต่อแพงค่ะแอบชอบหมัดน้องนะ คู่สองนะคะมวยรอบปูเสือ สายซีคู่ที่สองเลทเปิดไปที่ต่อรองเสมอไปที่เป๊กปตททองทวีนะคะเลทตอนนี้น่าจะเป็นต่อแล้วมั้งนะคะแต่ตัวเล็กกว่านะกระดูกดีกว่ามาดูมุมแดงนิวปกรณ์สอโชคมีชัยกันค่ะ เอาแบบภาษาพูดเลยนะไม่พูดเยอะนะคะมวยคู่นี้ก็เก่งเป็นมวยทั้งคู่นะแดงฟอร์มสดหุ่นดีได้แชมป์ทางภูธรใต้มาหมาดๆรูปร่างหน้าตาสูงยาวหุ่นดีราศีจับนะอยู่ค่ายใหญ่สอโชคมีชัยวันที่ชกกำลังใจดีแน่นอนนักชกพอได้ยินเสียงเชียร์ดังตู่สอโชคมีชัยนี่การันตีได้เลยว่าเสียงเชียร์ดังแน่นอนนะคะ หนูเคยเป็นนักวิ่งนัก สมัยเรียนมานะทำลายสถิติวิ่งร้อยเมตรนะแปดวินาทีนี่พี่อย่าว่าหนูขี้โม้นะเสียงเชียร์มาเชียร์ดังยิ่งฮึกเหิมนะหนูพูดจากประสบการณ์หนูเลยนะเสียงเชียร์นี่กระตุ้นกำลังเราดีเลยนะนักกีฬาเนี่ย ก็ วกกลับมาที่มวยไทยต่อนะ <laughs> ภาษามวยบ้านเราไม่ต้องพูดมีหลักการนะคะแดงได้หล่อได้หุ่นดีช่วงชกความเป็นมวยแลดูสูงใหญ่สง่างามส่วนน้ำเงินนะกระดูกเป็นต่อความเป็นมวยดีกว่าแต่หายไปนานนะคะรูปร่างเตี้ยสั้นเสียเปรียบนะแต่กระดูกดูเป็นต่อค่ะ คู่นี้นะต้องเล่นกันในเกมนะพูดง่ายๆคือกดในเวลาชกนะเราไม่สามารถเดาได้เลยนะว่าแดงจะมาเก่งแค่ไหนนะเพราะว่าได้ใหญ่มีแชมป์การันตีส่วนน้ำเงินนี่กระดูกมวยดีชื่อมวยดูดีนะแต่เตี้ยและเล็กกว่าแดงไม่ใช่ไม่เป็นมวยนะแค่กระดูกเป็นรองมาดูเป๊กปตททองทวีนะคะมุมน้ำเงินนะคะก็เลทเปิดราคาต่อรองตอนนี้ไปที่เสมอน้ำเงินก็เป็นต่อนิดๆนะคะอายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรเตี้ยกว่านะคะเป็นมวยมาจากยโสธรการผ่านมวยสามสิบสองครั้งนะการการเป็นมวยดูดีกว่านะเป็นมวยเข่านะทำการฟิตซ้อมที่เพชรสมนึกนะคะก็ฉายาที่ใช้มีเป๊กปตททองทวีแล้วก็เป๊กเพชรสมนึกนะก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องมีหมัด หนักแรงต่อยสวนนะคะก็ข้างล่างมีเข่าข้างบนมีหมัดก็ครบเครื่องหมัดน่ากลัวอันตรายนะคะดูเกาะเต่าแบบไหนก็ดูเจ้าเป๊กแบบนั้นนะคะ เป๊กนะเคยชนะคะแนนแก่นเพชรสอโสภิตมานะคะแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสลักชีมาล่าสุดมาแพ้นิติกรสวนน้ำทานคีรีนะ ก็พอนึกภาพออกนะคะน่าจะแพ้ความสูงความยาวนะความเป็นมวยนี่พอๆกันมองว่ากระดูกดีกว่านิติกรด้วยก็ก็ลองนึกภาพดูนะคะวันนี้ชกกับสมมติว่าเจ้าแดงเนี่ย นิวปกรณ์นี่คือนิติกรเป๊กปตทก็คือ ชกกันเนี่ยใหญ่กับยาวนะคะแล้วเจ้านิติกรก็เป็นมวยก็มองว่าเป็นมวยแต่กระดูกเป็นรองเจ้าเป๊กนะ นิวปกรณ์ก็เช่นกันค่ะเดาเอาถ้าว่าเพิ่งได้แชมป์ทางภูธรมาหมาดๆนะความเป็นมวยย่อมมีอยู่แล้ว คู่นี้เดาไม่ได้เลยนะคะมีโอกาสออกได้ทั้งสองค่ะหนูมองอย่างนี้นะหนูไม่รู้ว่าคนอื่นคิดแบบไหนนะแต่หนูไม่ได้มั่วนะในความคิดหนูต้นๆนั้นลุ้นเป๊กปตทต้องกดให้ลงนะคะถ้ากดไม่ลงปลายมาก็น่าจะเสร็จนิวปกรณ์นะก็นิติกรก็ฉายให้ดูมาแล้วนะคะคู่นี้ก็เลือกเอาค่ะชอบใคร หนูลุ้นต้นๆมีหล่นมีร่วงค่ะฟันธงคู่นี้มองไม่ยากค่ะ ถ้าดูในเกมนะก็น่าจะไม่ต่างกันจากเป๊กสู้กับนิติกรแล้ววันนี้เป๊กสู้กับนิวปกรณ์นะความเป็นมวยมีพอๆกันต่างกันแค่กระดูกนะคะก็ดูในเกมค่ะอาจจะขยับขยายเปลี่ยนทางได้ สำหรับมวยรอบปูนเสือสายซีนะหนูก็สองจิตสองใจทั้งคู่นะต้องดูหลังชั่งอีกก่อนนะคะก็ชอบไปที่ คู่ที่หนึ่งก็ชอบไปที่สิทธิ์รักนะปอไผ่แดงกินกันที่เหลี่ยมหักเทจับล้มจับล้มนะแต่หมัดยอดนาทีก็น่ากลัวนะหนูเห็นขยันออกด้วยหนักด้วยนะคะ ก็มีโอกาสได้น็อกเจ้าสิทธิ์รักเหมือนกันนะคะอันนี้ต้องตามเกมนะหนูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนูบอกอีกที ส่วนคู่สองก็ชอบไปที่เป๊กปตททองทวีชอบไปที่มวยกระดูกก่อนนะคะ ต้นๆลุ้นหล่นลุ้นร่วงได้นะคะ ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะคะ ตามในเกมค่ะ ถ้าในเกมมองว่าเจ้านิวปกรณ์สู้ได้นะ เป็นมวยพอๆกับเจ้านิติกรนะ เราก็ค่อยขยับขยายเอานะคะ มาฟังคู่ที่สามต่อค่ะทีนี้ เป็นมวยต่างศึกต่างสายนะคะ มาพบกันนะ ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะ ก็มวยเจ้าที่เจ้าทางนะ เจอกับแก่นอุบลพอหลักบุญนะ เป็นทีมมาเยือนนะคะ คู่นี้เลทเปิดไปที่ทับทิมทองเป็นต่อสามสองนะคะ ตอนนี้น่าจะขยับไปเยอะกว่านี้แล้วมั้งนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะคะ ดูรูปร่างทรวดทรงหุ่นนะคะ ก็พอๆกันนะ เจ้าทับทิมทองดูสูงกว่าประมาณสองเซนนะ เอา ตามมุมมองหนูก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทวนประวัติเนาะ ยังไงก็น้องทับทิมทองก็อย่างอนพี่แบ๊วนะ ปกติพี่ก็ตามเล่นน้องทับทิมทองมานะ อันนี้ก็มุมมองของพี่นะ <laughs> บางทีวันนี้พี่อาจจะสวนน้องนะ ก็พูดไปตามรูปเกมนะคะ ส่วนเรื่องประวัติมวยนี่พวกพี่ๆคงฟังมาเยอะแล้วเนาะ เอาแบบสั้นๆกระทัดรัดแต่ได้ใจความเนาะ ทับทิมทองช่วงนี้กำลังสดนะ โหด จากมวยฝีมือตอนนี้กลายเป็นจอมน็อกเอาท์ไปแล้วนะคะ ชนะมารวดไม่เคยยืนระยะยาว แตกต่างจากคู่ต่อสู้น้ำเงินนะ ฟอร์มเคย drop ลงและเริ่มกลับมาฉายแสงไว้พร้อมๆกันสดพอๆกันนะ ชนะคะแนนมารวด จะชนะมาแบบไหนไม่รู้แต่มีเข็มขัดแชมป์การันตีมาหนึ่งเส้น ช่วงฟอร์มสดปัจจุบันชนะคะแนนมารวดไม่เคยแพ้น็อก มองว่าต้นๆถ้าไม่ถูกน็อก ทับทิมทองกดไม่ลงปลายมาการยืนระยะน่าจะดีกว่า มุมแดงนะที่ชนะโหดมาแต่ไม่เคยยืนระยะยาวคู่นี้ ทับทิมทองต่อแพง ถ้าเลือกมวยต่อก็ต้องต่อหนักๆ ลุ้นให้น็อก ส่วนใครเล่นมวยรองก็ลองไปค่ะ ลุ้นสบายๆ ถ้าแพ้น็อกก็รับสภาพค่ะ หนูยอมรับได้นะ ต้นๆกดไม่ลงก็สามสี่ห้ามวยรองเตรียมเสียงดังได้นะคะ ส่วนใครอยู่มวยต่อก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เอาง่ายๆค่ะ ไม่ต้องทวนประวัติแล้วค่ะ เลือกเอาจะอยู่มวยต่อหรือมวยรอง ส่วนหนูนะหนู เลือกที่จะเล่นมวยรองค่ะ เพราะว่า ค่อนข้างต่อแพงนะคะ ถ้าต้นๆกดไม่หล่นไม่ร่วงปลายมานี่ โอกาสที่น้ำเงินจะชนะมีสูง ฟันธง ล่าสุดเลทเปิดไว้ที่ทับทิมทองเป็นต่อสามสองนะคะ ฟังจากพี่มวยหูคนอื่นๆนะคะ เขาบอกว่ามีสูงถึงห้าสามแล้วนะคะ ตอนนี้ ลองไปค่ะสมาชิกเชื่อหนูลองไปลองไป คู่นี้อยากจะใส่มงกุฎให้นะคะ แต่ก็เกรงใจน้องทับทิมทองค่ะ ก็ตามเล่นเขามาวันนี้พี่เบ้าสวนนะคะ เงินจริงกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ หมัดหมัดมวยมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ก็คิดว่าหยอกล้อกันนะคะ ใครชนะก็ดีใจด้วย ใครแพ้ก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อ มาต่อค่ะ คู่เอกคู่สุดท้ายทีนี้จะฟันธงแบบสั้นๆรวบรัด แต่เข้าทุกดอกค่ะ คู่เอกนะคะก็เป็นการป้องกันแชมป์ของโฟกัสแอสสันป่าตองนะเดโชปอบอดีรักเป็นผู้ท้าชิงนะเรทเปิดตอนนี้นะคะมุมแดงเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด นะคะ มุมแดงนะก็ เป็นแชมป์อยู่นะคะวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์คู่นี้ก็ต้องเล่าถึงประวัตินักมวยทวนอีกสักครั้งนะเพื่อเป็นเกียรติของคู่ชกคู่นี้นะก็เป็นการชิงแชมป์ก็ถือว่าเป็นไฟท์สำคัญของทั้งคู่นะคะ โฟกัสแอสสันป่าตองนะเป็นนักชกอายุ สิบเก้า ปีนะส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรเตี้ยกว่า หก เซนนะคะเจ็ดเซนค่ะเตี้ยกว่าเจ็ดเซนเป็นมวยมาจากเชียงใหม่นะการผ่านมวยดีกว่าหนึ่งร้อยครั้งนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะทำการฟิตซ้อมที่แอสสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบสามกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะวันนี้ชกในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะเจ้าเพชรโฟกัสสิทธิ์ทหารเอกหรือโฟกัสแอสสันป่าตองก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะหรือใส่สีเสื้อสอรักชาติหรือสิทธิ์มหาราชก็เป็นคนคนเดียวกันนะคะส่วนเดโชปอบอดีรักนะวันนี้อยู่มุมน้ำเงินเป็นผู้ท้าชิงนะคะเป็นรุ่นพี่หนึ่งปีนะอายุยี่สิบปีส่วนสูงสูงกว่าเจ็ดเซนนะเป็นมวย สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะก็เป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะการผ่านมวยน้อยกว่าเจ็ดสิบครั้งนะเป็นมวยขวามวยเข่านะวันนี้เจอกับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะคะครบเครื่องนะคะเจ้าโฟกัสนะ แต่เดโชก็มีดีที่ว่าอยู่สิงห์มาวินนะคะเห็นก็พูดกันว่ามาช่องเจ็ดแพ้ไม่เป็นนะคะก็มีดีตรงนี้นะแต่เรื่องฝีมือหนูมองว่าโฟกัสดูดีกว่านะ ก็เป็นมวยซ้ายเจอกับมวยขวาเข่าในกับวงนอกมีนอกได้ในดีครบเครื่องมีเข่าในมีแข้งเตะหนักนำทางก็ ก็ไม่พูดเยอะค่ะ เดี๋ยวดูโดนโห <laughs> ก็หยอกๆนะคะมวยคู่นี้ก็เก่งกันคนละแบบนะคะเดโชได้ตัวใหญ่กว่าด้วยนะคะ ก็น้ำหนักไปปล่อยของเดโชหกสิบสองกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะวันนี้ชกนอกเวทนะหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์มุมแดงนะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงไล่แขนสู้หลักเหลี่ยมดีลูกชายทหารเอกนะดีกรี มีแชมป์การันตีนะวันนี้มีผู้ท้าชิงก็เป็นเจ้ามุมน้ำเงินนะเป็นมวยสูงยาวเข่าในเหนียวเปิดเกมจับปั้มตีเหนียวแน่นขวางแทงแหลมบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งกว่านะก็เป็นมวยเข่าเจอกับมวยครบเครื่องนะซ้ายกับขวาเจอกันนะจะออกใครพรุ่งนี้ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะ มาดูสามไฟล่าสุดของทั้งสองก่อนตัดสินใจอีกทีนะคะ โฟกัสนะก็เคย ชนะคะแนนเพชรหกเก้านะชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบได้แชมป์มานะเมื่อเดือนเจ็ดปีหกหกนะแล้วก็มาแพ้ชายล่าพอหลักบุญนะหนูจะบอกให้ไฟนี้นะสู้ได้แบบเบียดเสียดสูสีนะแล้วน้องไม่ได้ว่าแพ้ขาดนะคะมองว่าสูสีเก่งมากนะถ้าสู้ชายล่าได้ขนาดนี้ไม่ต้องกลัวใครแล้วค่ะ ล่าสุดก็มาชนะน็อกยกสามเจ้าเพชรรุ่งเรืองนะส่วนเดโชปอบอดีลักษ์นะคะก็เคยแพ้คะแนนเพชรสมานสอสมานกาเมนที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธินายกทวีประพงศ์ล่าสุดนะมาชนะน็อกยกสี่เจ้ากำชัยพอหลักบุญวันนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยมีสภาพนะเจ้ากำชัยพอหลักบุญก็แพ้น็อกไป ล่าสุดเดโชมาแพ้คะแนนสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแบบเบียดเสียดสูสีที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะ คู่นี้แชมป์อยู่ที่เดิมค่ะ ถ้าน้องสู้ชายล่าได้ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ สู้ใครก็ไม่แพ้ค่ะ นอกจากราคาจะล้อมนะ ถึงจะชนะน้องได้ค่ะ เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ